สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ หน่วย บ้านเรือนเคียงกันนะคะ ก่อนอื่น คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อเพลง บ้านเรือนเคียงกันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเราฟังก่อนนะคะ บ้านเรือนเคียงกัน ทุกวันพบหน้า รู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดี มีน้ำใจช่วยเหลือ อบอุ่นใจทุกเมื่อ เพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน อีกรอบนะคะ บ้านเรือนเคียงกัน ทุกวันพบหน้า รู้จักกันมา เพราะบ้านใกล้กัน เพื่อนบ้านแสนดี มีน้ำใจช่วยเหลือ อบอุ่นใจทุกเมื่อ เพื่อนบ้านช่วยเหลือกัน วันนี้คุณครูจะมาพูดในหัวข้อเรื่องชื่อของเพื่อนบ้านนะคะ เมื่อเราอยู่บ้านใกล้กัน เราควรจะรู้จักชื่อของเพื่อนบ้าน อย่างเช่น ลุงป้านาอา ชื่อว่าอะไรนะคะ เป็นมิตรไมตรีกันนะคะ ซึ่งในเพลงนี้ก็หมายถึงว่า เราอยู่ใกล้กัน เราได้เห็นหน้ากันทุกวันนะคะ เราก็จะสร้างมิตรไมตรีกับเพื่อนบ้านของเรามีน้ำใจซึ่งกันและกัน ก็จะสร้างความอบอุ่นให้กับเราและก็เพื่อนบ้านของเรานะคะ ฉะนั้นการที่เราอยู่ใกล้กัน เราควรจะมีน้ำใจและการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านของเรานะคะ กรณีที่เราไม่อยู่บ้าน เราอาจจะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆซื้อขนมมาฝาก หรือถ้าเด็กๆมีเพื่อนของเราในวัยเดียวกัน เราก็ควรจะรู้จักการแบ่งปันของเล่นของเรานะคะ เล่นกันดีๆ อย่าได้ทะเลาะกัน มีอะไรก็ต้องพูดคุยกัน ไม่เอาแต่ใจตนเองนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ